วิธีการเจาะกุ้งยิง ถามชื่อผู้ป่วยและตาข้างที่เป็นกุ้งยิง แนะนำตัวเองนะคะว่าเราเป็นใคร อธิบายหัตถการที่เราจะทำกับผู้ป่วย ถามประวัติแพ้ยาชาด้วยนะคะ หยอดยาชา เตตราเคน eye drop หนึ่งถึงสอง หยด หลังจากนั้นเราก็ใส่ถุงมือ sterile ทำความสะอาดเปลือกตาด้วยเบตาดีน solution ปูผ้าเจาะกลาง sterile ดูดยาชา สองเปอร์เซ็นต์ Xylocaine with Adrenaline ด้วยเข็มเบอร์ สิบแปด และ syringe สาม ซีซี นะคะ พอเรา draw ยาชามาแล้ว เราก็จะฉีดยาชาที่ผิวหนังบริเวณกุ้งยิง โดยใช้เข็มเบอร์ ยี่สิบเจ็ด ปักเข็มทำมุมขนานกับผิวหนังบริเวณเปลือกตานะคะ หลังจากฉีดยาชาแล้ว เราก็จะทดสอบว่าผู้ป่วยชาแล้วหรือยัง ผู้ป่วยชาแล้ว เราก็ใส่ Chalazion clamp เข้าไปที่ตำแหน่งของกุ้งยิง และหมุนล็อกให้แน่น ถ้าเป็น external hordeolum เราก็จะวาง Chalazion clamp ฝั่งที่มีรูไว้ด้านนอกเปลือกตา แต่ถ้าเป็น internal hordeolum อย่างเช่นผู้ป่วยรายนี้ เราก็จะวาง Chalazion clamp ฝั่งที่มีรูไว้ด้านในของเปลือกตา แล้วค่อยหมุนล็อกให้แน่น หลังจากนั้นเราจะใช้ blade เบอร์ สิบเอ็ด เจาะกุ้งยิง ถ้าเป็น external hordeolum เราจะเจาะที่ผิวหนังด้านนอกบริเวณเปลือกตา แนว horizontal หรือแนวนอน แต่ถ้าเป็น internal hordeolum อย่างผู้ป่วยรายนี้ เราจะเจาะด้านในเปลือกตา แนว vertical ก็คือแนวตั้งนั่นเอง ใช้ curette ขูดหนอง แล้วก็ใช้ก๊อซหรือ cotton bud ซับหนองค่ะ เจาะเสร็จแล้วเราคลาย Chalazion clamp ออก ใช้ก๊อซกดเปลือกตาเพื่อหยุดเลือด หลังจากนั้นเราจะป้ายยา Antibiotic Eye Ointment เช่น Chloramphenicol Eye Ointment ปิดตาแน่นโดยการทำ Pressure Patch อย่าลืมแนะนำผู้ป่วย ปิดตาแน่นหลังเจาะกุ้งยิงนาน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แล้วค่อยเอาผ้าปิดตาออกนะคะ